เพลงไร้นามหรือ Untitled ถูกเลือกให้เป็นเพลงคืนวงการในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งแรกในรอบ 4 ปีของ G-Dragon หัวหน้าวง Big Bang ซึ่งการเลือกเพลงช้าเนื้อหาเกี่ยวกับความรักเป็นเพลงเปิดตัวอัลบั้มใหม่แทนเพลงเร็วที่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ถูกมองว่าเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศที่แฟนเพลงกำลังเอาใจช่วยเชซึงยอนหรือท็อปสมาชิกคนดังของ Big Bang ที่เข้ารับการรักษาจากการใช้ยาระงับประสาทเกินขนาดตั้งแต่วันอังคารโดยหลังจากอยู่ในอาการโคม่าถึง 3 วัน ล่าสุดแม่ของนักร้องหนุ่มยืนยันต่อนักข่าวเมื่อบ่ายที่ผ่านมาว่าท็อปเริ่มรู้สึกตัวแล้ว โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเพียงวันเดียวหลังท็อปถูกปลดจากการทำหน้าที่ตำรวจเกณฑ์จากการถูกดำเนินคดีในข้อหาเสพกัญชา ปมที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหันมาสอบสวนท็อปในคดีเสพยามีชนวนมาจากการจับกุมยังซึงโฮอดีตสไตลิสต์ของวง 2NE1 วงร่วมค่ายของ Big Bang ในข้อหาเสพกัญชาเมื่อปีก่อนและข้อหาเสพโคเคนในปี 2014 การพัวพันกับยาเสพติดของทีมงานทำให้ตำรวจหันมาเพ่งเล็งไอดอลค่าย YG Entertainment นับแต่นั้น กระทั่งการจับกุมตัวฮานโซฮีไอดอลฝึกหัดวัย 21 ปีในข้อหาเสพกัญชาเมื่อเดือนมีนาคมนำไปสู่การสอบสวนท็อปหลังจากหญิงสาวซัดทอดว่าเธอเสพกัญชาที่บ้านของนักร้องหนุ่มซึ่งท็อปต้องจำนนต่อหลักฐานหลังผลตรวจออกมาเป็นบวกโดยท็อปมีหมายต้องไปรายงานตัวต่อศาลในคดียาเสพติดปลายเดือนนี้หากถูกตัดสินว่ามีความผิดและถูกจำคุกเกิน 1 ปี 6 เดือนการรับใช้ชาติที่ผ่านมาทั้งหมดจะถือเป็นโมฆะและต้องกลับเข้ากรมทหารหรือตำรวจใหม่อีกครั้ง
서울경찰청 홍보담당관실
ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไอดอลค่าย YG Entertainment ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้มีปัญหาพัวพันกับยาเสพติดปี 2011 G-Dragon ต้องระงับการโปรโมทงานเพลงหลังตรวจพบสารกัญชาในเส้นผมจากการสูบบุหรี่ที่ได้รับจากแฟนเพลงในญี่ปุ่น ส่วนปี 2010 ปาร์คบอมอดีตสมาชิกของ 2NE1 ถูกดำเนินคดีในข้อหาลักลอบนำยากระตุ้นประสาทแอมเฟตามีนเข้าประเทศถึง 80 เม็ด แม้จะเปิดเผยภายหลังว่านำเข้าเพื่อรักษาตัวแต่ข่าวฉาวครั้งนั้นก็ทำให้วง 2NE1 ต้องระงับงานเพลงนานหลายปีและนำไปสู่การยุบวงในเวลาต่อมา ปัญหายาเสพติดล่าสุดสร้างภาพลบต่อค่ายเพลง YG Entertainment อย่างมากหุ้นของบริษัทปิดตัวด้วยราคาที่ลดลงจากเดิมถึง 4.2% ส่วนแฟนเพลงในเกาหลีใต้ยังล้อเลียนค่าย YG ด้วยการตั้งชื่อเล่นใหม่ว่ายักโกซึ่งแปลว่าร้านขายยา ข่าวอื้อฉาวของ Big Bang นับเป็นข่าวร้ายสำหรับ YG Entertainment เนื่องจากวงอยู่ในสถานะบอยแบนด์แถวหน้าของเอเชีย ช่วงปี 2015 Big Bang สร้างรายได้ให้กับต้นสังกัดถึง 65% หลายปีมานี้ YG พยายามปั้นไอดอลหน้าใหม่ รวมถึงลงทุนกับกิจกรรมต่างๆ ทั้งธุรกิจอาหารและการผลิตรายการ แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าการลงทุนเหล่านั้นจะเทียบได้กับสิ่งที่ Big Bang มอบให้กับ YG ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา การจับกุมคนดังที่พัวพันกับยาเสพติดสะท้อนการเร่งแก้ปัญหายาเสพติดที่กำลังระบาดในสังคมแดนโสม
한 시골 마을에 경찰이 들이닥 칩니 다. 상자를 열 자 약초 로 보 이는 말린 식 물이
โดย 2 ปีก่อนมีชาวเกาหลีใต้ถูกจับกุมในข้อหายาเสพติดถึง
모두 합 쳐 무게 를 재봤 더니 무려 50kg. 대마초 로 판 매할 경우 시 가 50억 원,
11,916 คน โดยเกือบ 1 ใน 10 เป็นข้อหาเกี่ยวกับกัญชา
동시에 10 만 명이
ถึงแม้กฎหมายจะเข้มงวดทั้งโทษปรับ 1,600,000 บาทและโทษจำคุก 1 ปี
권 씨는 할머니 에 게 280만 원을 건네 고 라 면 상 자 5개 분량의 대 마 를
แต่กัญชาก็ยังแพร่ระบาดผ่านการจำหน่ายทางอินเทอร์เน็ต
가져간 걸로 드러 났습니 다. 강남의 호텔 등에 서
โดยรายงานของ Korea Times เมื่อปี
대 마와 케타민 같은 마약을 흡 입 한 것으 로 드러났습니다.
2014 เผยว่า ชาวเกาหลีในกรุงโซลสามารถหาซื้อกัญชาน้ำหนัก 1 กรัมในเวลาแค่ชั่วโมงเดียวด้วยราคาเพียง 1,000 กว่าบาทเท่านั้น
그러 ん데 박 씨에게 대 마를 판 사람이 바로 대마 를 재배한 정 씨였 던 겁 니다. 경찰은 연예인 박 씨를 포함해 마약을 투약한 9명을.